กลุ่มที่นะครับ ที่ไปนั่งกินข้าวนะครับนะไปกินนั่งกินข้าวที่ผมไล่เลียงมานะครับนะก็มี นะครับไอ้เจิมศักดิ์นะครับ ไอ้เจิมศักดิ์ไอ้แก้วสันนะครับ มันไม่ใช่ประเด็นนะครับนะ โดยเฉพาะตาจุพรเนี่ยครับทำไมคุณโอ้โห ทำไม โชว์โง่อย่างนี้ครับไปนั่งกอด นะครับจูบปากกับทนายนกเขากับท่านผู้ชม นะ โอ้โหครับ โอ้ยังมีราคาอยู่เลยนะครับไม่อายเลยเหรอ <laughs> คุณจะเอาอะไรล่ะครับ นะแก้วสันและก็ไอ้แซมดินครับไอ้นิพิษ <laughs> อ่า ไอ้นิพิษจตุพรครับ นะ นะอีกหลายๆคนครับ นะที่ไปนั่ง อ่าที่เขาบอกว่าฝนตกขี้หมูไหลนะครับผู้ชมครับ ไปวางแผนครับในการที่จะ ล้มล้มรัฐบาลครับนะล้มรัฐบาล อย่างอื่นไม่มีครับ นะล้มเพื่ออะไรครับ ล้มเพื่อพวกมันครับ เพื่อพวกมันทั้งนั้นไอ้สนธยานอย่างนี้ชื่นฤดีในธรรมอย่างนี้ไอ้ไทยกรอย่างนี้ครับนะ <laughs> เห็นหรือยังครับ เพื่อมันเองทั้งนั้นนะครับนะ เพราะว่ามันไถ รัฐบาลนี้ไม่ได้ไงครับนะขอเงินท่านทักษิณไม่เคยให้มันนะครับ นะไม่ให้ ที่ไม่ให้เพราะอะไรครับ ไม่มีราคาสำหรับท่านไงครับ เพราะว่าท่านมาจากนะครับอำนาจอธิปไตยของปวงชนครับ มาจากการเลือกตั้งครับ นะอย่างไอ้นิพิษอย่างนี้ครับสสสอบตก <laughs> นะพรรคมันยังแตกเลยครับเพราะว่ามันคิดแบบนี้ไงคิดแบบโง่ๆควายๆอย่างนี้ไง นะ คิดแบบว่าเอา นะครับเอาอำนาจทางรัฐอย่างนี้นะครับ นะยุคนี้มันใช้ไม่ได้หรอกน้อง นะใช้ไม่ได้ เพราะประชาชนเขารู้เท่าทันครับเขาไปวิหารก็เสียพวกพวกมึงครับ แล้วจะมาเสียเกาะกูดอีกครับได้ยังไงล่ะครับ นะผมถึงบอกว่า มันไม่ใช่ประเด็นนะครับนะ โดยเฉพาะตาจุพรเนี่ยครับทำไมคุณโอ้โห ทำไม โชว์โง่อย่างนี้ครับไปนั่งกอด นะครับจูบปากกับทนายนกเขากับท่านผู้ชม นะ โอ้โหครับ โอ้ยังมีราคาอยู่เลยนะครับไม่อายเลยเหรอ <laughs> คุณจะเอาอะไรล่ะครับ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเขาทำงานอยู่เนี่ยคุณมีราคาอะไรครับที่จะไปไล่ครับผมถามหน่อย นะมีราคาอะไร นะครับหยุดเถอะครับอายลูกอายหลานอายลูกอายเมียมึงบ้างครับ นะ ต่อไปเขาจะไม่ให้นอนด้วยนะลูกเมียมึงเน่ะเขารำคาญ <laughs> อ่า โอ้ครับ นะ มันมันมันปีไหนมันพอพอสอไหนแล้วจตุพร ปีปีไหนแล้วครับ มึงยังคิดว่ามีช่องสามช่องเจ็ดช่องห้าอยู่นั่นเหรอ ประชาชนเขาตื่นรู้กันหมดแล้วครับ ผมถึงบอกว่าผมขอบคุณที่ไอ้ประยุทธ์มันอยู่มาสิบปีครับท่านผู้ชม ประชาชนได้เรียนรู้ได้ตื่นรู้ได้เข้าใจการเมืองมากขึ้นครับ นะอยากได้เยอะก็ไปขายดาวอังคารครับ
The day
<laughs> อ่าเห็นหรือยังครับ
groups that we're dealing with now.
นะ เห็นภาพหรือยังเสียหายไปเท่าไหร่ใครฟ้องมันได้ครับ สงสัยหลอนอยู่นะครับเหมืองทองอิสลานะ ที่ไปใช้ม สี่สิบสี่นะครับ นะ ปิดเหมืองทองนะ นะ บริษัทข้ามชาติเขาฟ้องนะครับเกือบแสนล้านนะ เกือบแสนล้านนะครับความเสียหายเนี่ย นะไอ้สนธิมึงเคยพูดไหมเรื่องนี้ <laughs> โอ้โหรักชาติแบบน้ำลายไหลพวกมึงเนี่ยนะมึงเคยพูดไหมไอ้สนธิ ไอ้ปานเทพ ไอ้กระจอก หนังม้วนเก่า <laughs> มาโชว์โง่ครับแต่มันผิดเวลาไงครับ มันผิดเวลาครับ นะ ถ้าย้อนไปนู่นครับสมัยปีสี่แปด สี่เก้าเนี่ยยังพอที่จะมีคนที่เขา นะครับตามมึงได้ครับ นะแต่ตอนนี้มันพอสอไหนล่ะนะครับ พวกโง่ <laughs> พวกพ่อแม่ขายควายส่งเรียนทั้งนั้นแหละครับพวกมึงนะครับ ประเทศชาติเคยได้อะไรจากมึงนะไอ้ปานเทพ นะผมถึงสงสารเจ๊อ้อยอยู่ครับตอนนี้เงียบไปเลยครับ สงสัยหมดแล้วมั้งเจ๊เจ๊เรานะครับเจ๊อ้อย <laughs> เออเสร็จปานเทพเสร็จไอ้ลิมไปแล้วนะครับ นะ เนี่ยครับพวกนี้มันหากินแบบนี้ครับ มันหากินแบบนี้หากินนะครับ กับประเทศความเสียหายความหายนะของประเทศ ที่ผ่านมาครับ นะ ถ้ามันรักชาติจริงแปดปีที่แล้วนะครับมันสั่งให้ยกเลิกแล้วครับมันออกมาแล้ว นะมันออกมาแล้วครับย้อนไปครับย้อนไป เพราะว่า เอ็ม โอ ยู เนี่ยนะครับ นะลงนามโดยท่านสุรเกียรติเสถียรไทยขนาดนั้นครับ นะ สุรเกียรติเสถียรไทยขนาดนั้นน่ะ ลงนามโดยนะครับโดย นะครับนะ กรมสนธิสัญญานะครับนะกรมสนธิสัญญาระหว่างประเทศนะครับ แผนที่กรมทหารเรือครับ นะ เขา อ้างอิงตรงนั้นครับ เขาใช้กฎหมายตัวนั้นครับ ไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตาไปลงนามนะครับ ว่ามัน เราเสียเปรียบไหมนะครับเราสูญเสียอะไรไหมครับ นะไอ้ที่ขีดเส้นเนี่ยมันเป็นแผนผังครับมันไม่ใช่แผนที่ นะ ไอ้พวกที่เอามาโชว์ในนะครับไอ้ปานเทพมันมาโชว์บ่อยๆเลยครับ <laughs> โชว์โง่ครับ <laughs> มันแผนผังครับ นะ ถ้าอย่างนั้นพวกมึงก็ยอมรับแหละทีครับว่ามันเสียพินิเดียนไปแล้วครับ นะ เท่ากับพวกมึงไปยอมรับเลยนะไอ้ปานเทพไอ้โง่ไอ้ปัญญาอ่อนนะ ไอ้ลิมมึงเท่ากับพวกมึงไปยอมรับแล้วเสียเสียดินแดนไปแล้วครับ นะนั่นมันคือแผนผังไงขีดกันอ้าวกัมพูชาก็ขีดมานี่นะครับ นะประเทศไทยก็ขีดไปเกาะกงนู่นครับเขาก็บอกว่าของเขาของเขาเหมือนกันนะครับ นะก็เหมือนเราละเกาะกูดของเราของเราเกาะกงของเขา นะครับ แต่ไทยก็ขีดไปนู่นครับแผนผังนะขีดไป นะครับข้ามเกาะกงไปนู่นครับ <laughs> นะเขานะฝ่ายค้านนะครับกลุ่มการเมืองของกัมพูชาบอกอ่ะของของเราของเรานะครับ นะเกาะกงเป็นของเขาเราก็อ้างว่าเกาะโกเกาะกูดเป็นของเราก็อ้างกันอยู่อย่างนี้ครับ เพราะจากนั้นมันต้องมี เอ็ม โอ ยู ข้อตกลงร่วมกันนะครับ ไปเจรจาไอ้ปานเทพไอ้โง่ <laughs> มันไม่ใช่แผนที่ตัวนั้นน่ะ แปดปีมึงทำไมไม่ยกเลิกไอ้ปานเทพ แปดปีสิบปีที่แล้วรัฐบาลประยุทธ์ครับ รัฐบาลทหารด้วยนะที่พวกมึงน่ะนะ เคยใช้บริการมาตลอดนะครับมึงทำไมไม่ไม่กดดันให้ยกเลิกล่ะ เพราะว่าใน เอ็ม โอ ยู นะครับท่านทักษิณไปทำไว้นะครับ ปีสี่สี่นะครับถ้ามันไม่ดีถ้ามันเสียหายนะครับ พวกคุณทำไมไม่ยกเลิกครับ รัฐบาลอภิสิทธิ์ก็ผ่านมาครับ สามปี นะครับเห็นหรือยัง รัฐบาลอภิสิทธิ์ รัฐบาลนะครับ สุรยุทธ์จุธานนท์องคมนตรีครับทำไมไม่ยกเลิก <laughs> เออเอาสิครับ นะครับ หลังจากล้มพันตำรวจโทดรทักษิณนะครับ นะครับมีรัฐบาลสุรยุทธ์จุธานนท์ครับเป็นองคมนตรีครับ ปีเจ็ดเดือนขนาดนั้นทำไมไม่ยกเลิกครับ นะทำไมไม่ยกเลิกล่ะครับ <laughs> ทำตั้งแต่ปีสี่สี่ นะหลังจากล้มพันตำรวจโทดรทักษิณไปแล้วครับ มีรัฐบาลระดับดีกรีองคมนตรีครับประธานองคมนตรีทำไมไม่ยกเลิก เอาสิครับ มาเป็นปี นะครับเจ็ดเดือนครับ นะ สุรยุทธ์จุธานนท์ครับเป็นนายกเจ็ดเดือนปีเจ็ดเดือนครับทำไมไม่ยกเลิกล่ะ ถ้ามันเป็นการเสียเปรียบมันเป็นการทำให้ประเทศชาตินะครับ เสียอธิปไตยเสียดินแดนครับผมถามหน่อยทำไมไม่ยกเลิกล่ะครับ นะ ต่อมาก็รัฐบาลใครล่ะครับสมัครนะครับรัฐบาลสมัครก็โดนนะครับผัดกับข้าวออกทีวีครับหงายท้องครับ จากพวกเก้าตัวครับนะ <laughs> เอาคนเก้าตัวครับมาตัดสินนายกที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนสองร้อยสามสิบสามเสียงครับ สนธิบุญยกลินยึดอำนาจแล้วตั้งไอ้แก้วสันนี่ครับไอ้ตัวนี้ครับ <laughs> เออ มึงเอาเงินมาคืนก่อนแก้วสัน นะเอาเงินมาคืนท่านทักษิณก่อนครับเดี๋ยวกูจะไปร่วมกับมึงไป สี่หมื่นหกพันล้านไปกูจะไปร่วมกับมึง นะ กูถือว่ามึงทำเพื่อชาติจริงๆนะถ้ามึงเอาเงินพันตำรวจโทดรทักษิณที่มึงยึดมานะครับ นะไอ้ลิมเหมือนกันมันอยู่ในนั้นหมดคนกลุ่มนี้ครับไอ้เจิมศักดิ์เหมือนกันยังหลอนครับไปขึ้นเวทีเป่านกหวีดครับไม่ว่าจะเป็นเวทีไอ้เทพเทือกไม่ว่าจะเป็นเวทีนะครับพันธมิตรนะปี สี่แปดสี่เก้าครับนะมันเลยหลอนไง นะครับมันหลอนพวกนี้ไม่มีอะไรครับไม่มีราคาครับท่านผู้ชมเรื่องก่อกูดเรื่องอะไรพวกนี้มันโอ้โหครับนะเอาสิครับถ้ามึงทำเพื่อชาติเอา ถ้ามึงทำเพื่อชาติจริงไอ้ลิมนะครับไอ้เจิมศักดิ์ มึงไปทวงคืนเขาวิหารคืนมาสิ